มา มา
เฮ้ยไม่เห็นเราช้อนกลางสมาธิ
หัวหน้าไม่รู้สึกหรอครับ ว่าที่แห่งนี้มีพลังงานแปลก
พลังงานแปลกๆอะไร ที่นี่แต่พลังเงินเท่านั้นแหละ นายอย่ากลัวไปเลย หลังจากนี้พวกเราจะได้สมบัติ และพวกเราจะรวย
คุยกันเสร็จแล้วก็ชวนกันหาสมบัติ
โอ้ my god นี่แหละนี่แหละนี่แหละสิ่งที่เราตามหา
ๆ เฮ้ย มันตัวอะไรทุกคน
ปากเสียที่สุด นอกจากไม่มี taste แล้วยังจะปากเสียอีก
พวกเจ้า กล้าดียังไง มาแตะต้องสมบัติของพวกข้า
คิดอยากจะท้าทายพลังพวกข้าใช่ไหม ใช่ไหม
พลังอะไรของเจ้า ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything อะ
เงิน knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอร์เช่แล้วมาฟินฟินฟินดู red carpet เข้ามาที่
ดูแล้วพวกเจ้าเนี่ยจะยังไม่ค่อยรู้ถึงอำนาจของพัตรานะ เอาเถอะเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังเอง
สวัสดีครับ ท่านพ่อท่านแม่
สวัสดี ลูกๆ วันนี้เป็นวันดีที่พ่อและแม่จะประกาศข่าวดีแก่ลูกพัตราทั้งสอง
ลูกๆรู้ใช่ไหม ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีมาเป็นพันๆปี ฟาโรห์ของอาณาจักรแห่งนี้มีแต่ผู้เก่งกาจทั้งในด้านสติปัญญาและการรบ
น่าเศร้าที่พ่อและแม่ไม่สามารถปกครองอาณาจักรแห่งนี้ตลอดไปได้
พ่อและแม่จึงขอแต่งตั้งลูกๆพัตราทั้งสองเป็นฟาโรห์ของอาณาจักรแห่งนี้ต่อไป
ขอบคุณท่านพ่อท่านแม่ พวกข้าสัญญาว่าจะปกครองให้ดีที่สุด
พี่พัตราหนึ่งดูอาณาจักรของพวกเราสิ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร การสู้รบ วิทยาการต่างๆ ก็ล้ำหน้า ข้าน่ะอยากจะรักษาอาณาจักรของพวกเราไว้เช่นนี้ตลอดไป
ถูกของเจ้า ภัทราสอง ข้าขอสัญญากับเทพ เทพี และฟาโรห์ทุกองค์ ว่าพวกข้าจะปกครองดูแลอาณาจักรแห่งนี้ให้เต็มที่ ทั้งตอนที่ยังมีลมหายใจและหมดลมหายใจ
ฮะทีนี้รู้หรือยังอำนาจของพัตรา คนที่พวกเจ้าอยากได้สมบัติจากเขานะ
ขอโทษทีนะพวกเจ้า นิทานที่เจ้าแสดงให้ข้าดูอะข้าไม่สนใจหรอก นั่นมันกี่พันปีมาแล้ว เก่งนักใช่ไหม มันต้องนี่ ไห แม่ นาค
ทีแรกพวกฉันไม่คิดจะเล่นแรงขนาดนี้หรอก แต่ถ้าพวกแกยังขวางทางรวยของพวกฉันขนาดนี้ แกได้ไปปกครองอาณาจักรในไหแน่
เราจะแพ้โจรพวกนี้ไม่ได้นะ
ชาวเมืองที่หลับไหล จงตื่นขึ้นมาเพื่อเป็นพลังแก่ Patra และอาณาจักรของพวกเรา